ดูจังหวะนี้ดีๆครับเห็นไหมครับ ฟันศอกปั้งเดียวหงายหลังเลยครับเมาหรือเปล่าเมาหรือเปล่าน้ำเงินโดโดนศอกงัดเต็มเต็มเลยครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูสิบลำดับการฟันศอกสุดโหดเลยนะที่ผมเคยเห็นมานะเกิดทุกคนเคยเห็นโหดกว่านี้ก็แนะนำผมมาได้แต่วันนี้ผมเรียกแบบคนโหดๆมาเลยครับแล้วหนึ่งในนั้นก็มีผมด้วย <laughs> โอเคครับแต่ก่อนจะดูคลิปนี้ครับอย่าลืมกดถูกใจกด subscribe แล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆครับที่ตอนนี้ผมถึง เจ็ดแสน subscribe แล้วนะไปอย่าไปดูคนแรกเลยครับนี่ครับมาเลยครับการฟันศอกลำดับที่สิบนะครับยกให้ผมยกให้ตัวเองนะครับมาครับมาดูครับผมอยู่มุมแดงนะครับนี่ครับ คลิปนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นนะครับแต่ก็เอามาให้ดูใหม่ครับก็นึกถึงใน ตอนที่ตัวเองต่อยมวยนิดหนึ่งนะครับก็ถ้าใครเบื่อก็ขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูตอนที่ผมฟันศอกน็อกเลยนะครับนี่ครับกำลังฟันอยู่ครับแทงฟันไปทีนึงครับ ฟันไปทีหนึ่งครับดูครับฟันไปทีหนึ่งครับนี่ครับเห็นไหมครับหล่นเลยครับอือหือตอนนั้นคู่ต่อสู้ผมแตกด้วยนะครับที่ผมฟันลงไปครับก็นี่แหละครับลำดับที่สิบนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพช้าครับนี่ครับดีใจมากๆครับเพราะว่าผมเคยเสมอกับเขามาแล้วครั้งหนึ่งก็ครั้งนี้ก็สามารถเอาชนะน็อกได้ครับดูครับฟันไปทีหนึ่งครับดูครับ ฟันไปทีหนึ่งครับดูครับไฟนี้ครับดูครับปักมันเหมือนจะไม่โดนนะแต่ที่มันโดนตรงนี้คู่ต่อสู้ผมแตกแบบว่าแตกเยอะอยู่นะ เดี๋ยวไปดูลำดับที่เก้ากันดีกว่าครับลำดับที่เก้านะครับก็เป็นเพื่อนผมมีคนหนึ่งครับคือพันพยัคฆ์ศิษย์เชฟบุญธรรมครับนี่ครับพันพยัคฆ์อยู่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทักษิณเล็กนะครับเป็นยอดมวยอีกคนหนึ่งเหมือนกันครับต่อยซ้ายเตะซ้ายครับพันพยัคฆ์ก็เป็นมวยเข่าครับพยายามเดินเข้าไปหาครับนี่ครับพันพยัคฆ์พยายามเดินเข้าหาเหมือนเดิม เตะขาไป ทักษิณเล็กก็หาจังหวะอยู่เหมือนเดิมเตะซ้ายเข้าไปสวยมีโอ้ พันพยัคฆ์ศอกงัดเข้ามาครับเป๋เลยครับตะกี้นี้ครับทักษิณเล็กป้องกันตัวไหวหรือเปล่าศอกสวยมากนะจังหวะตะกี้นี้ครับ นี่ครับพันยักษ์เดินฟันเข้าไปทีโอ้ฟันเข้าไปทีหนึ่งพันยักษ์พยายามเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายครับทักษิณเล็กดูจังหวะนี้ดีนะครับงัดเข้าไปทีหนึ่งครับแล้วก็งัดเข้าไปเต็มๆครับดูครับ ล้มทั้งคู่แต่ ฝั่งที่โดนน็อกคือน้ำเงินครับ พันยักษ์ฟันแบบว่าศอกงัดขึ้นไปเงี้ยดูเอาดูภาพช้าครับดูงัดปักเห็นไหมครับงัดแบบว่าชักแบบว่าแถวๆเนี้ยดูอีกทีหนึ่งครับปักงัดเต็มๆเลยครับแล้วก็ทิ้งตัวลงไปครับก็นี่นะครับลำดับที่เก้าครับทักษิณเล็กเป็นฝ่ายแพ้น็อกพันพยัคฆ์นะครับโดนศอกงัดของพันพยัคฆ์หล่นเลยครับลำดับที่แปดนี้ครับเป็นยอดมวยแบบว่าใช้ศอกดีแบบเบอร์ต้นๆของประเทศไทยแล้วคือเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับเดี๋ยวไปดูว่าเมืองไทยจะใช้ศอกแบบไหนที่ฟันคู่ต่อสู้ลงไปน็อกได้ครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับนี่ครับฝ่ายแดงเป็นเมืองไทยนะฝ่ายน้ำเงินคือเพชรพนมรุ้งนะครับนี่ครับเมืองไทยก็พยายามเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเพราะว่าเขาเป็นมวยโดนเอาเห็นไหมครับงัดศอกเข้าไปแล้วครับเห็นไหมครับใช้ศอกง่างัดเข้าไปงัดอีกทีหนึ่งครับดูงัดอีกทีหนึ่งครับอือหือเมืองไทยงัดศอกได้สุดยอดมากครับดูครับงัดศอกโอ้เป๊ะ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 แล้วครับคู่ต่อสู้เป๊ะแล้วครับ งัด งัด งัดฟันเนี่ยนี่กี้นี่ฟันไป งัดเข้าไป ดูครับ ดูครับดูการใช้ศอกของแม่ดูเขาเขี่ยขาล้มแต่ไม่เป็นไรครับเมืองไทยบอกมาใหม่พี่มาใหม่พี่ดูครับงัดอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับเมืองไทยก็เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับดูครับดูจังหวะใช้ศอกงัดเข้าไปครับ แล้วก็เตะขวาเข้าไปครับเพชรพนมรุ้งก็โต้แต่ว่าตอนนี้ยังเมาอยู่ครับนี่ครับโดนงัดไปเต็มเต็มครับ งัดศอกสุดยอดมากครับเมืองไทยครับโอ้โหงัดเข้าไปนี่ครับดูครับเมาหรือเปล่าเมาหรือเปล่าน้ำเงินโดโดนศอกงัดเต็มเต็มเลยครับอืมเข้าแบบว่าระหว่างสันดั้งกับระหว่างลูกตานะครับคือว่างัดลูดขึ้นไปข้างบนอย่างนี้เลยครับ อืมเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้ไปได้ครับเมืองไทยนี่ครับดูจังหวะงัดครับ เอาอย่าผมให้ดูภาพช้าใหม่อีกทีหนึ่งครับดูครับ งัดเข้าไปเห็นไหมครับเข้าระหว่างเนี้ยเต็มเต็มเลยครับ อืมสุดยอดจริงๆครับเมืองไทยลำดับที่เจ็ดนะครับเป็นยอดมวยชนกันเลยคือเสกสรรสอสมหมายกับธนนชัยสมหวังไก่ย่างนะครับคือว่าคู่นี้ต่อยกันบ่อยมากแต่ไฟนี้ครับมีคนหนึ่งครับโดนน็อกและโดนน็อกด้วยศอกด้วยแล้วมาดูว่าใครจะเป็นคนโดนน็อกครับไปอย่ามาดูกันเลยครับพี่เสกสรรก็อยู่ฝ่ายแดงนะครับส่วนธนนชัยก็อยู่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดูครับจับตาดูดีๆนะครับคู่นี้ครับ นี่ครับ เสกสรรฟันเข้าไปธนนชัยก็พยายามดันเอาไว้ดันเอาไว้ ดูนะครับจังหวะนี้โอ้เป็นไงครับเป๋ครับเป๋ครับเป๋ครับหล่นเลยครับ โดนศอกแบบว่า ปากแบบว่าเต็มแรงเลยครับ ไหวหรือเปล่าครับไหวหรือเปล่าไม่ไหวครับโอ้โหคู่นี้มาไวเกมไวเหลือเกินครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพช้าครับดูอย่างไรครับ แบบว่ามีจังหวะแบบว่าฟันเป้งครับคือว่าฝั่งธนนชัยเนี่ยพยายามแบบว่าจะยืนแล้วแต่ยืนไม่ไหวครับดูครับดูฮะพยายามจะทรงตัวแต่ทรงไม่ไหวครับคือว่าจะหายอดมวยน็อกกันแบบนี้ยากมากนะครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเป็นมวยแบบว่าอดทนความอดทนสูงมากคือว่าโดนอาวุธยังไงก็ไม่น็อกแต่มาโดนจังหวะของพี่เสกสรรฟันเข้าไปเป้งเดียวน็อกเลยครับคือว่าหาดูได้ยากมากนะคือว่าจะ เห็นธนนชัยโดนฟันสองน็อกเนี่ย น่าจะเป็นการแพ้น็อกครั้งแรกด้วยมั้ง ที่ผมเคยเห็นมาเนี่ยลำดับที่หกเนี่ยผมขอให้ทุกคนจับตาดูดีๆเลยนะครับคือพี่บัวขาวบัญชาเมฆนะต่อยกับใครไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้นะแต่เป็นเทปที่เก่ามากและผมไปหามาได้เดี๋ยวผมให้ทุกคนจับตาดูดีๆนะเพราะว่าพี่บัวขาวฟันศอกเร็วเหลือเกิน มาเลยครับนี่นะครับพี่บัวขาวอยู่ฝ่ายแดงนะครับสังเกตดูดีๆนะครับ ฝ่ายน้ำเงินโอ้โดนศอกงัดเข้าไปครับล่นเลยครับไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าอ่ายังลุกขึ้นมาไหวนะครับอันนี้ครับ ไหวเหมือนเดิมครับดูครับจังหวะนี้พี่บัวขาวก็เดินยำเหมือนเดิม รัดครับพยายามรัดคู่ต่อสู้ก็ตีมาพี่บัวขาวก็โดนฟันอืมเป็นไงครับ ฟัน ไหวหรือเปล่าไม่ไหวครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพช้านะครับว่าฟันแบบไหนครับดูครับจังหวะงัดนะครับปักเข้าไปเต็มเต็มหน้าเลยครับอย่างนี้ใครจะไปทนไหวครับพี่บัวขาว อือหือก็นี่นะครับพี่บัวขาวเป็นฝ่ายเอาชนะน้องคู่ต่อสู้ไปได้นะคือว่าคลิปพี่บัวขาวต่อยห้ายกอ่ะจะมีน้อยมากผมก็ไปเปิดเจอพอดีแล้วผมก็เอามาให้ทุกคนดูครับเห็นไหมครับพี่บัวขาวฟันศอกสุดยอดมากครับคือว่างัดปักคู่ต่อสู้หงายหลังเลยลำดับที่ห้าเนี่ยคือฉลามพลาญชัยกับเดชศักดาศิษย์สองพี่น้องนะครับมาดูว่าใครจะโดนฟันศอกเนาะครับมาเดี๋ยวมาดูกันเลยครับฉลามก็อยู่ฝ่ายแดงนะครับส่วนเดชศักดาก็อยู่ฝ่ายน้ำเงินครับนี่ครับฉลามพยายามแยบเอาไว้แล้วก็เตะต่อยมาอีกทีหนึ่งครับดูครับ เดชศักดาไปเดินหาก็โดนทีบฉลามทีบสกัดเอาไว้แล้วก็งัดศอกมาเต็มๆนะครับดูครับเห็นไหมครับศอกงัดนี่เป็นศอกที่แบบว่าอันตรายจริงๆครับไหวหรือเปล่าครับไม่ไหวครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพช้านะครับว่าโดนแบบไหนครับนี่ครับภาพช้ามาแล้วเห็นไหมครับจังหวะงัดแบบพริบตาเดียวจริงๆครับนี่ครับงัดเข้าแบบว่าเต็มตาเลยนะครับเข้าแบบว่าจังหวะแบบใต้ตาเงี้ยคู่ต่อสู้ก็ทนไม่ไหวครับลำดับที่สี่เนี่ยครับก็เป็นน้องในค่ายผมที่ค่ายที่ผมเคยซ้อมมวยแต่ก่อนนั่นคือค่ายชูบนะหรือว่าเชฟบุญธรรมนะครับก็คือเสาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับต่อยกับแสนศักดิ์สอบุญเยี่ยมนะครับก็มาดูว่าใครจะโดนฟันศอกเนาะครับฝ่ายแดงคือเสาเอกสิทธิ์เชฟบุญธรรมครับฝ่ายน้ำเงินคือแสนศักดิ์สอบุญเยี่ยมนะครับก็มาดูว่าใครจะพลาดโดนศอกนะครับนี่ครับแสนศักดิ์ก็พยายามเดินเข้าหาเสาเอกก็พยายามตั้งศอกงัดเหมือนเดิมครับก็ลงเอวลงเอวเนี่ยครับคือว่าเสาเอกเป็นมวยชอบรัดเอวครับนี่ครับก็เสาเอกพยายามตั้งรับนะครับนี่ครับหาจังหวะตั้งรับครับแสนศักดิ์ก็พยายามเดินเข้าหาครับเตะเข้าไปต่อยเข้าไป ดูจังหวะนี้ดีๆครับเห็นไหมครับ ฟันศอกปั้งเดียวหงายหลังเลยครับอือคือว่าฟันแบบเต็มๆเลยครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพช้าครับ อือสุดยอดจริงๆครับเสาเอกครับ นี่ครับปักเดียว หงายหลังเลยครับคือว่าจังหวะงัดปักเห็นไหมครับ สุดยอดจริงๆครับ อือนายแน่มากจริงๆครับเสาเอกครับลำดับที่สามเนี่ยคือเสียคิมกับช่อฟ้านะครับแบบว่าเก่งทั้งคู่เก่งศอกทั้งคู่แต่คนหนึ่งเป็นมวยเข่าอีกคนหนึ่งคือว่าเป็นมวยครบเครื่องอาวุธครบเครื่องเหลือเกินแล้วมาดูกันว่าใครจะพลาดโดนศอกนอกครับนี่ครับเสียคิมอยู่ฝ่ายแดงนะครับส่วนช่อฟ้าอยู่ฝ่ายน้ำเงินนะครับช่อฟ้าก็พยายามเดินรัดตีครับเสียคิมก็พยายามตั้งรับครับนี่ครับพยายามหักหักไม่ลงครับโดนช่อฟ้าตีขึ้นมาครับก็พยายามแลกเข่าโต้กันไปนะแล้วก็จับตาดูดีๆนะครับดูว่าปัก หงายหลังเลยครับคือว่าจังหวะก้าวเข้ามาแทงเข่าแล้วเสียคิมดักฟันศอกครับปั้งเดียว โดนน็อกเลยครับคือว่าเข้าพลาดคือภาษานักมวยเขาเรียกว่าเข้าพลาดเดี๋ยวผมให้ดูภาพช้าเกิดทุกคนยังมองไม่มองไม่ชัดนะครับนี่ครับเดินเข้ามาครับเตะเข้ามาปุ๊บฟันป้อง แบบว่าเต็มเต็มเลยนะแบบว่า เสียคิมนายฟันศอกได้สุดยอดมากครับลำดับที่สองนะครับคือซุปเปอร์แบงค์ต่อยกับน้องเบียร์นะครับหรือว่าน้องเบียร์ปัจจุบันนี้คือก้าวหน้า พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับนี่ครับซูเปอร์แบงค์ก็อยู่ฝ่ายแดงนะครับส่วนก้าวหน้าก็อยู่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก็จับตาดูดีๆนะครับเพราะว่าศอกเร็วเหลือเกินครับ นี่ครับหาจังหวะหาจังหวะกันอยู่นะครับเพราะว่าเป็นมวยฝีมือทั้งคู่ครับ คนหนึ่งก็ ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบ อีกคนหนึ่งก็ ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบเหมือนกัน นี่ครับก็หาจังหวะกันทั้งคู่ครับนี่ครับซูเปอร์แบงก์ก็จะพยายามยกขา จะตีตีไหมจะตีไหมไม่ตีขึ้นไปหนึ่งทีนี่ครับ ก้าวหน้าก็ผลักออกไป ก็หาจังหวะกันอยู่นี่ครับก้าวหน้าต่อยจังหวะหนึ่งสองฮุกไปครับงัดฟันศอกปังเดียว ไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่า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  ไหวหรือเปล่าเอาแต่โนก้าวหน้าดีใจเลยครับ นี่ครับกรรมการก็บวกยุติไม่ไหวครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูภาพช้าก่อนครับปังเดียวครับ หงายหลังเลยครับคือว่าจะเห็นซุปเปอร์แบงค์แพ้น็อกใครเนี่ยคือว่าน้อยมากหรือว่าไม่เคยโดนน็อกเลยก็ว่าได้แล้วมาโดนก้าวหน้าฟันแบบว่าเปี้ยงเดียวหงายหลังเลยคือว่า เป็นการฟันศอกที่สุดยอดจริงๆครับของก้าวหน้านะครับมาดูลำดับที่หนึ่งครับลำดับที่หนึ่งนี้เป็นมวยน้อยนะครับคือสถานเมืองเล็กกับลูกทอยนะครับคู่นี้คือว่าต่อยกันมันดูเดือดเหลือเกินนะครับก็รอดูว่าใครจะเป็นฝั่งที่พลาดโดนคู่ต่อสู้ฟันศอกน็อกครับนี่ครับสถานเมืองเล็กก็อยู่ฝ่ายแดงนะครับส่วนลูกทอยอยู่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ นี่ครับ สถานเมืองเล็กก็พยายามเดินเข้าหาเพราะว่าเขาต่อยบูดุดันอยู่แล้วครับดูครับฟันเข้าไปครับดูครับต่างคนต่างฟันฟันเข้ามาครับ ต่างคนต่างฟันครับนี่ครับสถานเมืองเล็กก็พยายามกอดเอาไว้ ลูกทอยก็พยายามรัดตีเอาไว้ครับ เนี่ยสถานเมืองเล็กก็พยายามเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับ เตะเข้าไปสถานเมืองเล็กต่อยอืออ๋อจะดัดขาดัดไม่ลงครับสถานเมืองเล็กสถานเมืองเล็กก็โดนกดคออยู่เลยครับนี่ครับกำลังแลกกันเลยครับต่างคนต่างแลกครับต่างคนต่างแลกครับนี่แลกมาแล้วครับดูครับต่างคนต่างแลกเลยครับฟันเข้าไปโอ้ ไหวหรือเปล่าครับไหวหรือเปล่าครับ โดนศอกของสถานเมืองเล็กเข้าไปครับเต็มปลายคางแล้วอ้าวกรรมการโบกมือไม่ไหวครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพช้านะครับคือว่าต่างคนต่างแลกบวกศอกกัน ฟันศอกไปฟันศอกมาฟันศอกไปแล้วมาพลาดโดนศอกนะครับเดี๋ยวให้ดูภาพช้าครับว่าเป็นแบบไหนครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพช้านะครับดูครับดูภาพช้านะ ปักเข้าไปครับหงายหลังเลยครับอือก็นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้การฟันศอกได้สุดยอดมากๆครับคือสถานเมืองเล็กครับก็สุดยอดจริงๆครับตอนนี้เขาก็เป็นยอดมวยในรุ่นเล็กอยู่นะครับก็นี่แหละครับสิบลำดับการฟันศอกน็อกสุดโหดนะครับถ้าเกิดใครชอบใจในลำดับไหนก็คอมเมนต์บอกผมใต้คลิปได้เลยนะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับถ้าเกิดใครชอบใจคลิปแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วต่อไปผมจะเอาอะไรมาให้ดูใหม่ก็รอกดติดตามผมได้เลยนะครับก็คลิปนี้ก็จบแล้วครับไปก่อนครับบ๊ายบาย